สวัสดีครับ สมาชิกผู้นำนักธุรกิจ successmore ทุกท่านครับ ในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ ผมขออวยพรให้ทุกๆคน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความสุขมากๆ และมีพลังในการส่งมอบคุณค่าเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น และช่วยเหลือทำให้ผู้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากโอกาสของ successmore ในช่วงเทศกาลแบบนี้ ใครที่ต้องเดินทางกลับไปเยี่ยมบุพการีญาติพี่น้อง อย่าลืมนำของติดไม้ติดมือไปฝากให้กับบุคคลที่เรารัก เรามีผลิตภัณฑ์ successmore หลากหลายรายการที่ท่านสามารถที่จะหยิบยื่น และส่งมอบให้กับผู้ที่ท่านรักได้ทุกๆคนเลยครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ใครที่เดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยขอให้เดินทางโดยปลอดภัย และถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่พวกเราตั้งเป้าหมายไว้ ขอให้ปีนี้จงเป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราทุกคนครับ
สวัสดีครับ พี่น้องซัคเซสมอร์ทุกๆคนนะครับ เนื่องในโอกาสของวันสงกรานต์รวมถึงเป็นวันครอบครัวด้วย ผม CEO นพกิจก็ขออำนวยพรนะครับ ให้พี่น้องทุกๆคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความคิดที่แจ่มใสนะมีหัวใจที่กล้าแกร่ง มีชีวิตชีวาตลอดไปนับจากวันนี้เป็นต้นไป และทุกๆวันที่มีชีวิตอยู่เนี่ยขอให้เข้าถึงความหมายของชีวิตที่มีประโยชน์กับคนอื่นนะครับ ขอให้สมหวังในทุกๆสิ่งที่เราตั้งมั่นตั้งใจไว้ รวมถึงมีพลังในการทำให้มันสำเร็จตามใจปรารถนาที่เราตั้งไว้ทุกๆเรื่องเลยนะครับ